เดี๋ยวพามาเบิ่งเด้อ
200,000 ปลาย รถถีบน้อยก็ได้ 250,000 มาคือขนาดขี่ได้มือเดียว
อันใด
นี่
บ่ขี่เลย
เออ คันสีแดง คันใหญ่ละ 300,000 ปลาย อันนี้เอามานี่ ให้ตู้ นั่น
ก็ขาไก่บ่มีหว่า ขาไก่บ่มี มึงก็บ่ซื้ออันนี้เลย ฮ้านอีภูหว่า กูลืมบอกมึงซื้อ
เอาตู้จะมานี่หว่า
เออ นั่งแทนบ่อนเจ้าแหละ
เด้ เอาตังค์นี่ นี่เด้ นี่
ตู้จะมานั่งนี่หว่า
เออ แล้วโต๊ะแล้ว เจ้าก็นั่งนี้ มานั่งพี้ก็ได้ นั่งบนพัดลม
อย่าไปย่างแต่แม่ อุ้ย ย่านเพิ่นเห็นปะนี่ ไปที่ไว้ แม่พอไว้
ตู้เด้สนะ ฮ้องเพิ่นมาเลยแม่ เพิ่นคือว่าหลบหนี
เพิ่นต้องเบิ่งอันนั้นก่อน คนหลายบ่
เออ
บ่หลายดอกตัว
เอามาเลยแม่ เอา มากินอยู่พุ้นบ่
บ่
ก็มากินนะแม่ ก็มาเลยแม่
<laughs> ย้านคนบัดนี้ อันนั้นก็ได้
มาแม่ แล้วเด้
ผู้เฒ่าละย้านคน
เออ ย้านคน
นี่บ่เห็นย้าน
อันนี้บ่เห็นย้านเนาะ เฮ้ย ตาใสมากล้อง ตามนมีกิ่ง
ดูน้ำคลอง ยินเสียงข่อยแล่นเสลอ อุ้ย
เออ พอมันสิบ่ว่าให้วะล่ะ มานะแม่ มานั่งกินหั่นน่ะ
กินข้าว เออ งานอะไรไม่เอาทั้งสิ้น มีแต่กินแล้วนอน
แม่น
ฟังละครวิทยุ ยากอีหยัง
ที่เข้าเลยเข้าไปแล้วนะ เอาหลังเจ้า
อุ้ย มีข้าวอ่ะ เอาละวะ
เด้ ตักเอา
เอา
บ่ได้มาเขา
นั่น นั่นรถ เออ ได้ อุ่นเอา
บ่ได้มาวะ เขายังอยู่
แซ่บปะ ยุงกัดลูกเบิด
กินเป็นตาแซ่บแท้ บุ้ยบุ้ย มักได้เนาะเนาะ
มักเกลี้ยง
แล้วผิวมันจังสิงาม มักกินมักเกลี้ยง
พอผู้มักมาไม่ แซ่บปะ ถ่ายออกมานี่ บาดนี้นะ ใส่มือตู้นี้ เออ เบิ่ง แม่บ่ได้ไปเวียกดอกมื้อนี้นะ ไปกลางคืน
เอา
1 โมงไป 10 โมงมา
10 โมงยามมื้อคืนนี่หวะ
เออ 10 โมงคืนเลยเว้ย
เฮ็ดการเดียวบ่
หนองบอนพุ้นเด้
ป้า ไกลเนาะ
โพนไซพุ้นเด้
ถือว่า 10 โมงก็บ่ไกลเด้อ เออ บ่เดิก บ่เดิก
ได้เนาะ
บ่เด้อ
10 โมงก็บ่เด้อ
ทิตย์หนึ่งนะ เปลี่ยนกะเด้ เปลี่ยนกะ
เออ นี่แหละ ไผก็อยากอยู่เปลี่ยนกัน
ยัดนอนปืนลงนะลูก กัด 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 ข้าวบ้านกินได้นี่เจ้าน่ะ ตู้บ่ป้อนบ่มีทางเด้อ ไผกิน ไผป้อนก็บ่กินได้นี่ คือกัน ปีนั้นก็คือกัน ถ้าบ่ป้อนก็บ่กิน
เออ เออ
ผู้ใดป้อนก็บ่กิน
บัดเดี๋ยวนี้เด็กกินเองสบาย
มันบ่กินเองหั่นติ มันถ่าแต่คนมาป้อนนี่ ป้อน ป้อนมันยังบ่กินล่ะ
โอ้ บ่ลืม มันบ่ลืมพ่อมันบ่
ไป
เพราะบ่มีเวลาให้มันเนาะ
ไปบ้านพักอะ เห็นแล่นใส่โจกถุง
เออ
2,000 ตัวนั้นเอื้อยก็ 5,000
ปุ่น
นี่ลูก เหมียว นี่ นี่เปียงหนึ่งเอาบ่ บ่ที่นี่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ เออ บ่
ฮู้เอา ฮู้เอาแหละเนาะ
เออ แมวลูกโอ้โห
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดู ดู
อุ้ย อุ้ย
เออ มันเห็นแมว
แมว
เออ แมว แมวไง
บ้านยังบอกว่าอิ่มแล้วหวะ
เออ มาถามมันเกี้ยง กี่อิ่มแล้วลูกบัว
<laughs>
เออ แม่เราบอกว่ากินของคนแปลกหน้าเยอะๆ จะได้แข็งแรง นี่บอก หรืออีก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวสุดท้าย มัมมัม
มัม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 
ยังเข้าไปเลย ม้วนปืน พอละ กี่ลายลาย มาหนึ่งผู้เดียวละ
พูดนี้ตามน ตามนมีคิง
ไป
คนกันยาว
ลืมยัง
เอาไปบางเรื่องนี้ตื่นมาลืมมาเข้า
เออ
เจ้าจงเนาะ มันปานขึ้นมาแล้วบวงรถจกเอา
ได้ปลา
ปิ้งคืนนี่
ได้ปลาบ่
มีแต่ซ้ำพี่หกเจ็ดตัว
เออ ปลานิล
เออ
เขาจก
ปลาคอสามตัว
จกขึ้นวะ
ดิ จกบักเลิกคุณ อันนี้ยังต่ำกว่าตัวนี้ เขาจกลงน่ะ เขาจกบักเลิกแน่
เลิกแน่เลิกว่า อันเป็นเครื่องนึ่งของอันไมโคร
โอ้
นี่ที่จังฮอดอัน
เขายังสิมาจกอีกอยู่วะ เขายังสิมาจกอีก
บ่แล้วล่ะ
แล้วเลยนี่ เอารถเมือเลยดิ
เออ เอารถเมือเศร้าเลย เขามาเอา เขาเลิง เขาเลิง เขาเลิงลงมา
เออ เขาจุจกทางกลางนี่บ่
จกตีเฮ็ดแบบหนองซาโลดนะ
บ่ได้ใกล้เฮือนเขาติ
บ่
ก็ใกล้อยู่แล้ว
ใกล้นี่ตัวนั้นเขาวางท่อไว้เลยเด้ตัวนั้น เขาเฮ็ดฮอดแต่แดนเขาแล้วพอนะ
แดนเขาก็กว้างเลยเนาะ บัดหนทางเข้ามาเอาดินนี่ มันก็สิบ่พังลงว่ะ
กว้าง 5 เมตร
6 เมตรเลยอะ <laughs> ว่า มาเบิ่ง ลงมาเบิ่งเช้า เออ ลงมาเบิ่งเมื่อวาน ป๊าดโธ่ จกเลิกเลย ว่าสิเอาปลามาใส่ให้นายพุทธ
ไผเว้า
ของเขาห้วยติงมีแล้วเขาซื้อปลามาใส่ โอ้ ปลานั้นเลี้ยงในขี้ตมใหญ่ไวแท้
เออ โอ้ย เอาสระของอีมีป่ะ
เออ
เอาดิน
เอาอีมีก็เป็นลูกแก้วเนาะ
ก็ดินเขาเนาะ ดินไอ้แก้ว
อีมีกับลูก
เอาดินฮอดใสหั่นนะ
ของอันนั้นล่ะ หน้าตู้พุ่นล่ะ นอกนั้นของ เตะติ้งลงมาดู ติ้งท้ายสุดนี่วะ
เฮือนอันของสเตนี่ยังสิถมออกไปอีกแม่นบ่
พุ้น เตะอยู่พุ้น ดิน 3 ไร่เด้ เขาปันกันคนละ
เออ
นี่ข้าวเปียกว่าน
เปียกเส้น อันก็เปียกข้าวเบิด
ขายกระตุกวันได้ 100,000 ให้เมียซับ
แต่บ่ มันขี่รถจักรมา มันมาซื้อกระตุกมันบ่
มันมืด
เออ
ไผ มืด
ตอนออกไปเมื่อวานนี้เขาไปซื้อ
เอาไฟนี่คือเปิดไว้ ย่านบ่เบิดแบต
เออ บ่เบิดแท้เลยนี่ ถ่ายเอาอยู่
มีไฟ
ถ่ายเอารูป
เออ
ถ่ายเอา ตัวนี้มันนั่นมีแบ็คนะ มันแบบแจ้งแบบอัน ถ่าย
มักหลายเกี้ยงน่ะ บ่ มักบ่
โอ้ย ติดคอนี่ หงายหน้าขึ้นวะ เงยขึ้นนี่นี่
เงย
เงยหน้าขึ้น มูจัก
เงย
งานนมน้อย นมน้อย <laughs> เงยหน้าขึ้น ตุ้ยเช็ดออกให้ไว้
ตู้ๆ ไปก็กินข้าวแต่แซ่บ
กินแห้งแล้วกินได้เนาะ
ได้ ได้อยากบ่
สองตอกแน่น่ะ
สองตอกว่ะ
เอ้า จังได๋เราสิยำขาด
ได้ทุบให้เราเนี่ย แล้วก็ค่อยย่ำไป
สิกิน แล้วก็มีแข้วอยู่
บ่น่าจะยังสิใส่แล้วได้
บ่อยากให้เรากินเค็ม กินก็เค็มแล้ว
มันสิใส่แท้ใส่บาไป
บ่ บ่ นี่ก็ยัง
เออ เด็กน้อยซ้ำเฮานี่กินได้
ซี้นหมูเขาก็ซ้ำบ่มักกัน เมียกลัวผักบุ้งอะ ซื้อผักบุ้งซื้อมาแต่พุ้นเลย อยู่บ่อนเก็กอยู่พุ้น
ผักบุ้งแดงเหรอ ผักบุ้งขาว
ขาว
ขาวใหญ่ๆ กว่า
เออ
ขาวก้าน
ตำรวจเขาปลูกเลย
เออ
โอ้ ตำรวจปลูก
มัด
แซ่บได้น่ะ แซ่บได้
แม่เปิ้นก็ซื้อ
แซ่บ
ครับ
มีเปิ้น
เขาขายทั้งหน้ารถนะ แปลว่าเขาสิไปเยี่ยมลูกเขานี่ ซื้อเข้าไปก็ได้
เออ
เออ
ซื้อมาเก็บหมู่นั้นก็ 20,000 กับข้าวมื้อหนึ่งไข่สองแตะ
ใส่กับมี โอ้
ก็ได้อยู่บ่ข้าว อันไข่สองแตะ
ได้เนาะ มันเขาล่อใส่รถแหละ เขามีล้อยู่ให้เขาเลย
อัน
เขาก็ตามไปขนออกขนออกหมดแล้ว
อัน
หากแต่ว่าได้เขียนชื่อใส่ถุงเบิด น้ำสามแพ็ค น้ำ
แล้วบ่เขียนชื่อใส่ก็บ่ได้อีกเลย
ก็ได้กันเข้าไปนำเขา ข้าจะเก็บมันย้ายตึก
โอ้ ย้ายตึกละ
ตะกี้อยู่ตึกที่ 4 ปานนี้ขึ้นมาอยู่ตึกที่ 3
บ่สิออกแล้วเนี่ยนะ
เดือนเดียว ອອກ ຕຳຫຼວດມັນໂທມາຫາດອກ. ເຂົາບໍ່ໄວ້ດອກ.
ເຂົາກໍໄດ້ເສຍເງິນບໍ່?
ກົດໝາຍ
ໄດ້ເສຍເງິນເລີຍເນາະ.
ຫົວກໍເສຍແລ້ວເນາະ ທຳນຽມເນາະ.
ຜ່ອນໄວ້ລະ.
ແມ່ນ ບໍ່ເສຍໄດ້ກີບດອກ ໂອ້ໂຫ ອ່ອນຊ້ອນເນາະ. ລູກເຈົ້າແມ່ນໃຜ?
ບາຍບາຍ. ສະບາຍດີ.
ເສຍເບິດນະ. ຄ່າ